แก๊สจะหมด ไม่ไป ไอ้คงมองหน้าลูกค้าที่เพิ่งโบกรถแท็กซี่ของมัน พอรู้ว่าไกลไปไม่คุ้ม แถมเป็นคนไทยที่ไม่ยอมเหมาจ่าย มันก็พูดคำที่ใช้ประจำแก๊สจะหมดไม่ไปน้อง แล้วออกรถไปหาเหยื่อใหม่ทันที ไอ้คงจอดรอไฟแดงตามปกติ ชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินออกมาจากเงามืด ใส่เสื้อเชิ้ตซีดๆหน้าตาเฉยๆ เดินมาหยุดมองเข้ามาในรถ ไอ้คงมองสำรวจแล้วสรุปได้ว่า ไม่คุ้ม มันก็ลดกระจกพูดเสียงแข็ง แก๊สจะหมดไม่ไปน้อง ชายหนุ่มไม่ตอบอะไร เปิดประตูแล้วนั่งลงเงียบๆที่เบาะหลัง พร้อมพูดเสียงเรียบ ไปเลยพี่ เดี๋ยวผมบอกทางเอง ไอ้คงฮึดฮัดทำท่าจะด่าแต่ไม่ทันได้ออกเสียง ปากกาก็แทงลงที่ต้นขาของมันเต็มแรง ไอ้คงร้องลั่นพยายามหันมาด่าแต่ชายหนุ่มโน้มตัวมาเอาคัตเตอร์แนบคอทันที เลือดซึมไหลออกมาทันทีตามแรงกด ออกรถครับพี่ เสียงเรียบๆแต่เย็นยะเยือกจนไอ้คงกลัวจับใจ ไอ้คงขับรถต่อ มือสั่น เลือดไหลไม่หยุด มันหายใจหอบ แต่ชายหนุ่มกลับนั่งนิ่ง ไม่พูดอะไร เขามองไปรอบๆรถ เหมือนกำลังประเมินซากอะไรสักอย่าง ไอ้คงเริ่มโวยวาย มึงจะเอายังไง จะปล้นเหรอ กูไม่มีเงิน ชายหนุ่มถอนหายใจ เอาคัตเตอร์แนบคออีกครั้ง เลือดไหลเพิ่มทันที ออกรถครับ เสียงนิ่งเหมือนเดิม แต่แรงกดดันเหมือนคำขู่จากยมทูต ชายหนุ่มถามไอ้คงว่า พี่ขับรถแท็กซี่มานานหรือยังครับ ไอ้คงพยักหน้าเหงื่อแตกพลั่ก ชายหนุ่มเหลือบดูหน้าปัด และพูดเสียงเรียบ แก๊สรถพี่ยังเต็มอยู่เลยนี่ครับ พี่อย่าโกหกอีกนะครับ ผมไม่ชอบคนโกหก ไอ้คงพยายามอ้อน คือ พี่มีลูกมีเมียนะ เมียป่วยอยู่ ลูกก็ยังเรียนอยู่ ชายหนุ่มค้นกระเป๋าเสื้อไอ้คง เจอกระเป๋าสตางค์ เขาเปิดดู ในนั้นไม่มีรูปครอบครัว มีแต่นามบัตรร้านนวด กับถุงยางอนามัย 3-4 อัน ยังไม่พอ ชายหนุ่มหยิบมือถือจากหน้ารถเพื่อเปิดดู มันไม่มีรหัส เข้า Facebook ได้เลย ใน Facebook เต็มไปด้วยเพจนางแบบ กล่องข้อความมีแต่ชื่อผู้หญิงไม่ซ้ำ ชายหนุ่มพูดเสียงเรียบ พี่นี่รักครอบครัวมากเลยนะครับ พร้อมรอยยิ้มประชด เมียพี่ป่วยอะไรนะครับ แล้วลูกพี่เนี่ย เรียนอยู่ชั้นไหน ไอ้คงเงียบ ตอบอะไรไม่ออก ชายหนุ่มพูดต่อ พี่มันเป็นคนเห็นแก่ตัว โกหกแม้แต่ตอนจะขอชีวิต พี่จะพูดแบบนี้ใช่ไหมครับ เสียงในรถเงียบสนิทอยู่พักหนึ่ง ก่อนชายหนุ่มจะพูดต่อแบบไม่หันมามอง ผมเคยมีความฝันนะครับพี่ ผมมีแฟนคนหนึ่งที่รักกันมาก กำลังจะเปิดร้านเล็กๆด้วยกัน คืนนั้น เธอปวดท้องกระทันหันครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงรีบวิ่งออกมาหาแท็กซี่ ผมหาอยู่นาน หาจนแทบจะเป็นบ้า แต่ไม่มีใครรับผมเลยพี่ ไม่มีเลย เขาหยุดพูดเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นกว่าเดิม คนอย่างพี่นี่แหละ ทำให้ผมนึกถึงเรื่องวันนั้นได้ดีเลยครับ วันนั้นน่ะ ผมวิ่งกลับบ้านไปช้าไม่กี่นาที แฟนผมมาชัก แล้วก็ตายตอนที่ผมอุ้มเธออยู่ครับ พังทุกอย่างเลยพี่ หลังจากคืนนั้น ผมแทบไม่เหลืออะไรเลย ผมทำงานไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ ชีวิตมันเหมือนหายใจไม่ออกอะพี่ ชายหนุ่มค่อยๆล้วงกระเป๋า หยิบรูปถ่ายเก่ามาใบหนึ่ง แล้วยื่นให้คงดูผ่านกระจกหลัง ในภาพมีคนอยู่6 คน หญิงชายปะปนกัน ทุกคนมีสายตาหม่นเศร้า ไม่มีใครยิ้มแม้แต่คนเดียว คนพวกนี้เป็นเพื่อนผมครับพี่ เพื่อนแท้เลย ผู้หญิงตรงกลางภาพเนี่ย ลูกพี่เขาโดนรถชนตาย คนกลับมาหนีไป จนถึงตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้เลยครับ คนซ้ายสุด เมียเขาเป็นพยาบาล เข้าเวรดึก แล้วถูกฆ่าข่มขืน ไอ้คนที่ข่มขืน ก็เพิ่งออกมาจากคุกด้วยคดีแบบนี้แหละ อีกคนฝั่งขวา เคยเป็นนักกีฬา แต่เสียขาจากรถเมล์ที่แข่งกันทำรอบ เขาเล่าเหมือนพูดถึงคนในครอบครัว ตอนแรก พวกเราก็แค่มีชีวิตพังๆเหมือนกัน แต่พอพวกเราได้เจอกัน เราก็รู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างครับ เสียงสุดท้ายของเขานิ่ง แต่กลับกดดันในรถจนหนักอึ้ง รถยังแล่นต่อไปตามทางเปลี่ยว ไฟถนนเริ่มห่าง ไกลขึ้นเรื่อยๆ ทางข้างหน้าเริ่มขรุขระ เหมือนหลุดออกจากพื้นที่เมือง ไอ้คงขับไปอย่างหวาดระแวง มือมันสั่น หายใจหอบ เหงื่อเต็มหลังไปหมด เลือดจากต้นขายังไหลซึมไม่หยุด ชายหนุ่มดูหน้าจอมือถือเป็นระยะ และบอกทางเป็นคำสั้นๆ ตรงไปอีก2 กิโลครับ เลี้ยวซ้ายตรงโค้งหน้า ไอ้คงทำตามคำสั่งไม่กล้าขัดขืน จนกระทั่งหน้าปัดร้องเตือน เข็มแก๊สแตะขีดแดง ไอ้คงหน้าเสียพึมพำกับตัวเองลนลาน แม่งเอ้ย จะหมดจริงๆละ ชายหนุ่มโผล่หน้ามามองช้าๆ สายตาของเขามองนิ่งๆ หมดนะครับ ครับครับพี่ บอกแล้วไงว่าแก๊สมันใกล้หมดจริงๆ ไอ้คงรีบพยักหน้า พูดรัวๆด้วยความกลัว ชายหนุ่มยิ้ม มันเป็นยิ้มครั้งแรก แต่ไม่ช่วยให้ใจคอไอ้คงดีขึ้นเลย งั้นพี่ก็จอดเลยครับ เสียงสั่งเบาๆ แต่หนักแน่นจนไอ้คงต้องรีบจอดข้างทางทันที รถจอดสนิท เสียงเครื่องดับ ไอ้คงไม่กล้าหันหน้ามามองด้านหลัง ชายหนุ่มค่อยๆล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเป้ อย่าหันกลับมาครับ เสียงนั้นเย็นเฉียบ พอจะหยุดทุกกล้ามเนื้อ ไอ้คงตัวแข็งทื่อ ชายหนุ่มถือประแจ แล้วขยับจนเข้ามือ พี่หลับก่อนนะครับ ทันใดนั้น หัวไอ้คงถูกกดที่พวงมาลัยก่อนที่มันจะได้ตั้งตัว มันรู้สึกวาบที่ท้ายทอย และทุกอย่างก็ดับวูบไป ไอ้คงตื่นขึ้นจากน้ำที่สาดหน้า กลิ่นแรงและรู้สึกได้ทันทีว่ามันคือเยี่ยว ไอ้คงดิ้นแต่ลุกไม่ขึ้น มือมันถูกมัดไพล่หลังไว้ ตอนนี้ตัวมันอยู่ที่เบาะหลัง ชายหนุ่มพูดจากประตูฝั่งคนขับ ยื่นหน้าเข้ามาในเงามืด ตื่นได้แล้วครับพี่ เสียงของชายหนุ่มพูดปกติ แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ตอนเราเจอกันเนี่ย พี่พูดว่าอะไรนะครับ สายตาของเขาทำให้ไอ้คงต้องระวังทุกคำพูด ไอ้คงกลืนน้ำลายฝืดคอ พูดเสียงสั่น พี่บอกว่าแก๊สจะหมดครับ ชายหนุ่มยิ้มอีกครั้ง คราวนี้แววตานิ่งสนิท ก่อนจะพูดช้าๆงั้นเดี๋ยวผมเติมให้ครับ ชายหนุ่มหยิบกระป๋องแก๊สจากกระเป๋า โยนกระป๋องเข้าไปทั้งแพ็ค ตามด้วยเศษผ้าที่ชุบไว้ด้วยน้ำมันเหม็นฉุน ไฟแช็กถูกจุด เปลวไฟลุกลามจากผ้าสู่พื้นรถอย่างรวดเร็ว ไอ้คงร้องสุดเสียงดิ้นพล่านบนเบาะหลัง ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยที่จะฆ่ากู ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่มีเสียงตอบรับ มีแค่เปลวไฟที่ลุกลามไร้ปราณี ท่ามกลางไฟที่ลุกลามไอ้คงดิ้นพล่านตะโกนสุดเสียง ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ห่างๆใต้ต้นไม้เขามองเงียบๆไม่ขยับ ไม่พูด เปลวไฟเริ่มแตะขอบเบาะ เสียงแตกเปรี้ยจากพลาสติกภายในรถดังขึ้น ไอ้คงหันไปเห็นเงาของชายหนุ่มกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆดวงตาของไอ้คงเบิกโพลงมีแววแห่งความหวังวูบขึ้นมา น้องน้องช่วยพี่เถอะพี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้ว พี่ไม่กล้าทำแบบนั้นอีกแล้วจริงๆช่วยด้วย ชายหนุ่มหยุดห่างจากรถเพียงไม่กี่ก้าว ยกมือถือขึ้น เล็งกล้องไปที่หน้าไอ้คง คือ อยู่ไกลมันเห็นหน้าไม่ชัดครับพี่ ก่อนแสงแฟลชจะสว่างขึ้น แสงไฟสะท้อนในดวงตาของไอ้คง ที่ตอนนี้ไฟเริ่มไหม้ถึงบ่า ชายหนุ่มเดินกลับไปใต้ต้นไม้เปิดมือถือ กดเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อนแท้ เขาแนบภาพ พร้อมพิมพ์ข้อความสั้นๆผลงานผมครับ ทุกคนเป็นไงบ้าง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นรัวๆโอ้สุดมากเลยพี่ มุมดีแสงสวย คืนนี้ของเรายังไม่ทันน่ะ แต่รอชมของคนอื่นนะ ใกล้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดด้วย เลือดของพี่สวยดีนะครับ บางคนแนบภาพอวัยวะที่ตัดเรียงกัน ภาพเหยื่อที่ยังไม่ตายกำลังโดนหนูกัดกินหน้า ภาพซากศพที่โผล่พ้นดินพร้อมข้อความแสดงความภูมิใจ ชายหนุ่มยิ้ม สูดลมหายใจลึก เอากลิ่นเนื้อเข้าไปเต็มปอด ลมพัดไอร้อน ผ่านไฟที่ยังลุกอยู่ไกลๆ เขาหลับตานึกถึงรอยยิ้มของคนรัก ยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม แล้วเขาพิมพ์ปิดท้าย เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันนะทุกคน สู้ๆครับ เขามองภาพตัวเองกับคนรักที่ถ่ายคู่กันบนหน้าจอมือถือ ก่อนจะเก็บมันเข้ากระเป๋า แล้วเดินจากไปในความมืด ปล่อยให้ไฟทำงานของมันต่อไป กด Subscribe ไว้ติดตามเรื่องหลอนหลากหลาย ได้ทุก2 ทุ่ม ที่ช่องประตูแดง Red Door Channel